EP 74 ฉันจะตีแกให้ตาย พอเห็นเซียวชูรันดื่มชาโจเทียนหอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆในใจ ตอนนี้แค่รอให้ยาออกฤทธิ์เท่านั้นก็พอแล้ว หลังจากที่เซียวชูรันดื่มชาลงไปหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มผิด ปกติเล็กน้อย เหมือนตัวเองกำลังรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยและรู้สึกหนักหัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ภายในใจของเธอรู้สึกตื่นตกใจอย่างมาก หรือว่าโจเทียนหอคนนี้จะแอบวางยาในน้ำชา พอนึกถึงแบบนี้เซียวชูรันรู้สึกตกใจจนทั้งเรือนร่างสั่น เทา เธออยากจะลุกขึ้นทว่ากลับรู้สึกสองขาไร้ซึ่งเรี่ยวแรง พอมองแบบนี้เกรงว่าคงจะยากที่จะพึ่งพาตัวเองที่จะหนี ออกจากที่นี่ เธอถือโอกาสตอนที่ตัวเองยังมีสติแอบเปิดมือถือแล้วหา แชทของเย่เฉินจากนั้นก็กดปุ่มข้อความเสียง ทางนี้ส่งข้อความเสียงไปขณะเดียวนี้เธอก็บอกกับโจ เทียนเหาว่าท่านประธานโจฉันรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยชานี้คง ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม โจเทียนเหาหัวเราะเสียงดังต้องไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ชานี้เป็นปีหลอชุนชั้นดีที่สุด1 กิโล 10,000 กว่าบาทเลยนะ ต้องรสชาติดีมากท่านประธานเซียวจะดื่มอีกแก้วไหม เซียวชูหรันพูดไม่ดื่มแล้วค่ะประธานโจฉันรู้สึกไม่ค่อย สบายรบกวนท่านให้คนส่งฉันออกไปหน่อยเถอะค่ะ โจเทียนเหาหัวเราะด้วยเสียงไร้กาทีแรกนั่งอยู่ด้านข้าง เซียวชูหรันทว่าตอนนี้เขากลับลุกขึ้นแล้วเดินมาใกล้เซียวชูหรัน แล้วนั่งลงข้างๆเธอ พอเห็นเซียวชูหรันทำท่าทางที่กระวนกระวายโจเทียนเหาะ ก็หัวเราะและพูดขึ้นด้วยความดีใจท่านประธานเซียวทุกคน ต่างก็บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยอันดับต้นๆของเมืองจินหลิง วันนี้พอเห็นแล้วเป็นจริงดังคำร่ำลือจริงๆผมรู้สึกนับถือคุณ มากๆเซียวชูรันเห็นเขาขยับเข้ามาไกลจึงได้ขยับไปอีกข้าง แล้วส่ายหัวท่านประธานโจรบกวนท่านห่างจากฉันหน่อยได้ ไหม โจเทียนเหาะยิ้มพูดทำไมรอท่านประธานเซียวทุกคน ต่างก็เป็นผู้ร่วมงานเข้าใกล้หน่อยก็คงไม่เป็นไรหรือเปล่า ขณะที่พูดร่างของโจเทียนเหาะก็ขยับมาใกล้เซียวชูรันอีก ครั้ง เซียวชูรันยังอยากจะหลบไปอีกทว่าตอนที่ขยับไปถึงตรง ขอบโซฟาแค่ใช้แรงหดเรือนร่างไม่เห็นโจเทียนเหาะแต่ต้อง โดน โจเทียนเหาะที่ขยับมาข้างเธอตลอดสายตากวาดมองร่าง ของเธอแค่เห็นก็รู้ว่าเขาคิดอะไร เซียวชูรันยิ่งรู้ก็ยิ่งรู้สึกหนักหัวในมือจึงคลี่ให้คลายออก ข้อความเสียงถูกส่งไปให้เย่เฉิน เวลานี้เย่เฉินกำลังทำการงานอยู่จู่ๆก็ได้รับข้อความเสียง จากภรรยาจึงเปิดฟังทันทีทันใดนั้นเส้นเอ็นสีเขียวก็ปูดออกมา แม่งเอ่ย ไอโจเทียนเหาะสมควรตายแม้กระทั่งภรรยาของตนเองมัน ยังกล้าแต่ต้องไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม เขาควักมือถือออกมาทันทีแล้วโทรหาเฉินจือขายพูดด้วย สีหน้าที่น่ากลัวในรวบรวมคนทั้งหมดของเราไปที่บริษัทวัสดุ ก่อสร้างเทียนหอวันนี้ฉันจะทำลายล้างในที่นั่นกลายเป็นพื้นราบ เฉินจือขายเอ่ยถามด้วยความตกตะลึงคุณชายครับเกิด อะไรขึ้นครับนี่เป็นภรรยาของโจเทียนหอทางตระกูลก็พอมี ความสามารถอยู่บ้างตามพวกเราที่เป็นเพียงตระกูลเล็กหากไป ทำลายล้างบริษัทวัสดุก่อนสร้างเทียนหอยามบุมบามพวกเราก็ คงไม่เหมาะที่จะอธิบายกับตระกูลที่เป็นลูกน้องคนอื่น เย่เฉินเอ่ยถามด้วยความเย็นชาไอ้โจเทียนหอมันกำลัง จะกระทำชำเรากับภรรยาของฉันแกบอกฉันมาการไปทำลาย ล้างเขาเป็นการบุมบามหรอหา เฉินจือขายเกรงกลัวขึ้นมาทันที ทีแรกก็นึกว่าโจเทียนหอไม่ได้ตั้งใจผิดใจกับคุณชายตัวเอง ทว่านึกไม่ถึงว่าเขากลับคิดจะยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของคุณชาย แล้วยังกล้าคิดกระทำชำเราอีกเป็นความผิดที่ร้ายแรง จริงๆดังนั้นเขาพลันพูดขึ้นคุณชายผมจะรีบส่งคนไปเดี๋ยวนี้ ได้ตอนนี้ฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เฉินจือขายพลพูดคุณชายจะไปไหนผมจะให้ เฮลิคอปเตอร์ไปรับท่านแบบนี้จะเร็วกว่า ได้ ผ่านไปสักพักเฮลิคอปเตอร์พลเรือนที่มีน้ำหนักที่หนัก อันดับต้นๆคำรามและขับเคลื่อนขึ้น ในเฮลิคอปเตอร์เฉินจือข่ายนั่งอยู่อีกทั้งยังมียอดฝีมือ10 กว่าคน สีหน้าของเขาดูย่ำแย่มากให้ตายเธอในเมืองจีหลิงที่ ใหญ่แค่หนึ่งหมู่สามเฟินกลับมีคนกล้าลงไม้ลงมือของภรรยาของ คุณชายรนหาที่ตายจริงๆ ความเร็วของเฮลิคอปเตอร์ของว่องไวมากเพียงในพริบตา ก็ถึงบนตึกที่อยู่อาศัยของเซียวชูรัน เย่เฉินพุ่งไปบ้านดาดฟ้าแล้วปีนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทันที ทันใดนั้นก็บอกเฉินจือข่ายใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดไปบริษัทวัสดุ ก่อสร้างเทียนหอเดี๋ยวนี้ เวลานี้ณบริษัทวัสดุก่อสร้างเทียนหอ โจเทียนหอมองเซียวชูรันที่ดิ้นรนอย่างไร้เรี่ยวแรง แล้ว หัวเราะเห่อๆด้วยความตื่นเต้นจากนั้นก็ยื่นสองมือไป แล้ว กำลังจะถอดเสื้อของเซียวชูรัน เวลานี้ประตูใหญ่จู่ๆก็ถูกคนสองสามคนถีบออกอย่าง รุนแรง ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ทว่ากลับเต็มไปด้วย อำนาจและอิทธิพลมากมายพาผู้ชายที่สภาพเหมือนบริการ พุ่งเข้ามา พอเห็นโจเทียนหอกำลังถอดเสื้อของเซียวชูรันผู้หญิง คนนั้นจึงรู้สึกโมโหเป็นฟืนเป็นไฟแล้วกลด่าขึ้นโจเทียนหอ คุณกลับกล้ากินคนอื่นลับหลังฉันหรอ โจเทียนหอจึงตะลึงงันทันที ป้าหน้าเหลืองคนนี้มาได้ยังไง โจเทียนหอจะรู้ได้ยังไงคนที่อยู่ข้างกายเขาแทบจะถูก ภรรยาของตัวเองซื้อใจจนหมดทุกคนเขาไปไหนใครที่มาหาเขา ภรรยาของเขารู้ทุกอย่าง พอรู้ว่าเซียวชูรันมาหาโจเทียนหอภรรยาของเขาจึง รู้สึกระมัดระวังขึ้นมา เซียวชูรันเป็นสาวสวยที่โด่งดังในเมืองจีหลิงเพราะว่า ภรรยาของเขามีหน้าตาที่อัปลักษณ์เกินไป ดังนั้นเธอจึงรู้สึก เกลียดสาวสวยที่สุดพอได้ยินเซียวชูรันมาจึงรีบมาด้วยความ อาฆาต ดังที่คาด พอมาถึงก็สังเกตเห็นสามีคนนี้ของตัวเองกลับกำลังจะมี อะไรกับเซียวชูรัน เวลานี้โจเทียนหอรู้สึกตกใจอย่างมาก จึงรีบพูดขึ้นที่รัก ที่รักฟังผมอธิบายก่อน เพราะว่าเธอยั่วยวนผม ป้าหน้าเหลืองเห็นใบหน้าที่แดงก่ำของเซียวชูรันเสื้อผ้าดู ไม่เป็นระเบียบทันใดนั้นจึงรู้สึกโมโหมากแล้วก็ก่นด่าด้วยความ โมโหให้ตายเถอะพวกแกมันต่ำทรามทั้งคู่วันนี้ใครก็หนีไม่พ้น แน่นอน พูดจบจึงพูดกับพวกบริการที่อยู่ข้างๆจับไอ้สารเลวคู่ นี้ให้ฉันเดี๋ยวนี้ บริการไม่กี่คนรีบพุ่งเข้าไปแล้วจับโจเทียนหอไว้ และ ก็จับมือของเซียวชูรันไปอยู่ด้านหลัง ป้าหน้าเหลืองพุ่งไปด้านหน้าโจเทียนหอก่อนแล้วใช้มือ ลงไปหลายทีพร้อมก่นด่าด้วยความโมโหแกมันไอ้สารเลว พวกเราตระกูลเฟิงทำอะไรไม่ดีกับแกถ้าไม่มีตระกูลของเรา ยัง ไม่รู้เลยว่าแกจะไปกินขี้ที่ห้องน้ำสาธารณะที่ไหนแกกลับกล้าหัก หลังฉัน ป้าหน้าเหลืองพูดไปด้วย และใช้แรงตีลงไปเธอเครียดจน ทั้งร่างสั่นเทา โจเทียนหอถูกตีจนต้องร้องแล้วร้องให้พลางพูดที่รัก อย่าโทษผมสิโทษผมไม่ได้จริงๆนะ ต้องโทษนางสุนัขจิ้งจอกที่มี แซ่ว่าเสียวนั่นที่มายั่วยวนผม ป้าหน้าเหลืองเอ่ยถามด้วยเสียงเย็นชาแกบอกมาให้ ชัดเจนมันเรื่องอะไรกันแน่ โจเทียนหอพลันอธิบายนี่คือเซียวชูรันที่บ้านเกิด ปัญหากระแสเงินสดหน่อยๆเลยอยากจะให้มาหาผมเพื่อขอเอา วัสดุก่อสร้าง10 ล้านไปก่อนโรงงานของพวกเราไม่เคยให้เครดิต ใครมาก่อนคุณก็รู้ผมก็ไม่เคยให้โอกาสใครที่จะให้เครดิตมา ก่อน พอพูดถึงแบบนี้โจเทียนหอชี้เซียวชูรันด้วยความโมโห แล้วกดด่านางจิ้งจอกหน้าไม่อายคนนี้เห็นผมปฏิเสธกลับ ก็ บอกว่าจะนอนกับผมหวังว่าผมจะให้เครดิตวัสดุก่อสร้างกับเธอ ก่อน ป้าหน้าเหลืองเอ่ยถามด้วยความเย็นชางั้นแกก็จะนอน กับเธองั้นหรอ ผมเปล่านะโจเทียนหอร้องให้ออกมาอย่างทุกข์ทรมานผมแค่เผลอไปชั่วขณะแต่ผมกับเธอยังไม่ได้มีอะไรกัน ป้าหน้าเหลืองรู้สึกเครียดอย่างมากแล้วสาวเท้าไปตรงหน้า เซียวชูรันพร้อมมองเซียวชูรันที่กำลังสลึมสลือจากนั้นก็ ยกมือตบหน้าเธอแรงๆไปหนึ่งทีนางเมียน้อยแกกล้ายั่วยวน สามีของฉันดูสิวันนี้ฉันจะตีแกให้ตายไปเลยฉันไม่เพียงแต่ตีแก ให้ตายยังจะทำลายโฉมหน้าอันแรดร่านของแก